พี่น้องจ๋า ปวดโพ อัน ปวดโพดอกใหญ่ปวดพี่น้อง มือกล้องก็จะเป็นจังไดล่ะพี่น้องจ๋า เห็ดมันปู พี่น้องเอ๋ยเต็มถุงไหมพี่น้องคุณจ้าจ้าดู เต็มเลยเต็มถุงมือนี่เต็มถุง สะอ่อนเด้พี่น้องจ๋าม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 าพี่น้อง อัน ป้านี่จังไดมาหลายเถอะพี่น้อง อันมาตินด้วยเบิ่งมองหันดู มาติน จ้า พี่ มือกล้องก็จังสี่เหลือกันบ่บอกกันย่าบ่ย่างได้แข็งถืออยู่หันติเฮ้ยพี่เฮ็ดยังมาหลายเถอะ มาเก็บเด้อ สะอ่อน ดอกสวยมากเลยดอกใหญ่ด้วยพี่น้อง ปาดถอนสวน เต็มถุงเลยพี่น้องจ๋าข่อย ว้ายดอกงามมากเลยค่ะ ทุกคนคะมาเก็บเด้อจ้าพี่น้อง เต็มถุงจ้าวันนี้ โอ้โหโพดโพ มีแต่เงาใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง ป้า มาตินเบิ้งมาตินเบิ้ง มาติน ไฮเฮียบู บาดมันใหญ่โพดแหม บาดสะอ่อนพี่น้องเงาใหญ่ๆพี่น้อง โอ้ โปวดโพ่พี่น้องจ๋า อู้เต็มถุงระบาดนี่โอ้ย เหยียบไปทั่ว สะอ่อนมากพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องจ๋าเต็มถุงอาญะเลยพี่น้อง ฮาดดอกกระอวบพี่เนี่ยขาใหญ่ๆจ้ะพี่น้องเต็มถุงไหมพี่น้องแม่เฮ็ดจังได๋ละบาดนี่พี่น้อง <laughs> จังสั่นตีนั่นแล้วถุงหน่อยโพดมันมาโผล่เฮ็ด นี่ถุงแม่ โอ้ยพี่น้องค่อยสะอ่อน ดอกใหญ่ๆไหมพี่น้องนะ นะ อืมสะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะใหญ่แห้งวะมาเด้อ เก็บเอา อันเก็บเอาอันไปตากไว้ดอกหินบ่หมดเอาไว้ให้แม่เพิ่นให้หมู่นำ อืม บาดมองเดียวพี่น้อง หมู่เดียวนี่มึงเต็มถุงอาญะพี่น้องจ๋า เฮ็ดจังได๋สิมีถุงบัดนี้ ไปหาถุงใหม่บัดเนาะ เดี๋ยวหาถุงใหม่ก่อน ทูเตอร์โววะ เดี๋ยวว่าถึง เอาถุงพลาสติกนี่ล่ะข่อยว่าใส่อีกถุงข่อยมันนั่น <laughs> ถุงแม่ ถุงหน่อยถุงนี่มันเต็มเลยพี่น้องจ๋าดู เนี่ยฟอนเนาะ เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนเนี่ยเฮ็ดเพิงตีนี่พี่น้องนี่เฮ็ดหยังนี่ เนี่ยเนี่ยเฮ็ดเพิงน้ำตัวเฮ็ดเพิงขาลายพี่น้องจ๋าดูสิเนี่ยมีเห็ดผึ้งขาลายด้วยจ้ะ ว้ายว้าย ถุงแม่พี่น้อง <laughs> โผดพวก ถุงแม่เบ้ยหาเอ้ยหาเอ้ย ว่าแต่เป็นถุงดีตัวพี่น้องเอ้ย จังสั่นตีแล้วถุงนี้ละ เฮ้ย จังสี่ที่แหละมันบ่ได้ ถืออิหยังมา เอาจังสี่ละ นี่มาเก็บเด้อ หลายแห่งพี่น้องจ๋า สะออนมากเลย ดอกงามๆตุปุติปิ ถุงนั่นเต็ม เอาหมูเดียวนี่ล่ะที่แรกก็สิย่างไปทางพี่เด้อพี่น้องจ๋าสิย่างเมื่อย่างไปย่างมาจะได้พ่อใหญ่อันนี้ว่านตาดีบัดนี้ <laughs> ด่าแต่เพิ่นหลาย อืมว่าบ่พอของดีก็ บาดใหญ่พูดพี่น้อง อู้คนยังมาเสียงดังอยู่หนทางทางพุ่น อันมันเป็นทางทางพุ่นเหรอ โอ้ย เต็มถุงแล้วบัดนี้ ตัวนี้ก็ถุงใหญ่พี่ ไว้ทางนี้เอาข่อยโพดโพพี่น้องสองอันนี่หล่น เอาไปก็สิขี้ข้านล้างขาอีกแล้วเนาะ บาดพี่น้องตัวนี้ไหม มันส่วน พี่เนี่ย โพดโพพี่น้อง ใหญ่เหี้ยงนะ ใหญ่จริงๆจ้ะ เต็มเลยเดี๋ยวเด้อ เต็มถุงบัดนี้ล่ะ เอาไปตากแห้งไว้ ป้าสะอ่อน น้อง มาแล้วพี่น้องจ้าเก็บอันไปเก็บเห็ดอันอุ้มเดียวพี่น้องหมู่เดียวอันเห็ดมันปูพี่น้องก้อยก็เอามาล้าง <laughs> แล่นหนีฝนพี่น้องเอ้ยว่าสิได้เลาะหมองอื่นอีกบ่ได้เลาะแม่ ได้หมองเดียวแน่นอันฝนตกแม่พี่น้องเป็นตาย้านก็เลยฟ้าวมามาเฮาก็มาล้างโลดแล้วมาล้างแล้วมาตากแดดพี่น้อง เห็ดมันปูนี่ นี่ อันนี้ตากแต่เมื่อวานตัวนี้ได้อุ้มเดียวมื้อนี้ได้หมู่ใหญ่ ก็เอามาตาก ค่อยล้างไอ้คนเยอรมันเขาไม่ล้างเห็ดเนี่ยเนาะแต่ดิฉันน่ะล้างจ้ะพี่น้อง ไม่ล้างไม่ได้ดิฉันกินไม่ได้มันหยาเขี้ยวจ้ะ <laughs> จังสันละพี่น้องมันหยาเขี้ยวก็ก็มาตากแดดดิ ขั้นบ่ล้างนี่มัน บ่ดีเนาะพี่น้องข่อยว่าหมู่เพิ่นบ่ล้างก็สร้างเพิ่นข่อยบ่สนใจผู้ใดดอกพี่น้องข่อยฮู้แต่ว่ามันหยาเขี้ยวอีกอย่างจักว่าหมูจักว่าแมงอีหยังมันมาเหี่ยวมาอุจจาระใส่เนาะพี่น้องเนาะอืมไผสิกินลงเว้ยมาเสร็จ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 เลยก็กินเว้ยข่อยบ่กินน้ำเด้อข่อยหยาเขียวข่อยลองมึงแล้วข่อยเอามาล้างเอามาตากแดดดีกว่าพี่น้อง นี่ได้เฮ็ดอันนั่นนำ เห็ดอันอิหยังก็ มีเห็ดเห็ดอัน นางรมพร้อม เห็ดเผิงหวานก็มี แต่ว่าเห็ดอันนี้ ปีนี้ออกหลายเห็ดมันปูจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิงนี่บ่ค่อยปานใดแต่เห็ดมันปูนี่หลายหลาย มันแพงเนาะอยู่นี่เนาะค่อยว่าแต่ว่าแซ่บเด้อล่ะ ได้มาส่ำนี้ล่ะพี่น้องตากแดดไว้ก่อน ได้มาหมู่หนึงว่าสิเลาะโตแล่นหนีฝนนั่นล่ะพี่น้องจ๋า เอามาแล้วมาตากแดดไว้ ล้างแล้วก็ตากแดด